วันนี้ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ภายในห้องนอนของผมอยู่ประมาณ 3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าคุณภาพอากาศภายนอกห้องนอนกันนะครับ ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ วันนี้วันที่ 5 พฤษภาคมเนาะ 2566 นะครับ จริงๆผมว่าเรื่องฝุ่นละออง PM 2.5 ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือกรุงเทพเนี่ย จริงๆผมว่าปัญหา ที่ เราหันมาสนใจกันเรื่อง PM 2.5 เนี่ย น่าจะมาตั้งแต่กรุงเทพมหานครเนาะ แล้วก็ที่กรุงเทพมหานครทำให้ผมเองก็เพิ่งรู้จักกับ PM 2.5 เนาะ นานมาแล้วครับ แล้วก็ถามว่า เรื่อง PM 2.5 เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ พูดคุยกันมาหลายปี แต่ถามว่าทำไมมันถึงไม่ได้รับการแก้ไข ต้องบอกเลยว่าคือ มันมีคนบางกลุ่มคนบางส่วนเนาะที่มองว่า เป็นปัญหาเนี้ย คือถ้า รอ ช่วงต้นปีอ่ะ ค่าฝุ่นละอองมันจะมีทิศทางที่สูงขึ้น แต่พอผ่านมาถึงช่วงหน้าฝนเนาะ มันก็จะหายไปเองนะครับทำให้มองว่าคือมันเป็นปัญหาที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบแก้ไข แล้วก็คนส่วนใหญ่ หรือคนที่มีอำนาจหน่อยก็จะมองว่าเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเป็นหลักนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยคือคนเราเนาะ ถ้าขาดอากาศหายใจ ประมาณ 3-5 นาทีก็ น่าจะไปแล้วนะครับ เพราะว่าสมองขาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเราก็ขาดอากาศหายใจ สมองก็ไม่มี ออกซิเจนก็ทำให้เป็นโรคสมองตายเนาะ ทีนี้เราก็มาให้ความสำคัญกันหน่อยเนาะว่า คือไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของปีอ่ะ ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าต้นเหตุของปัญหามันคืออะไรอ่ะ ผมว่าเราสามารถช่วยกันรณรงค์แก้ไขปัญหาต่างๆพวกนี้ได้เนาะอย่างเช่นภาคเหนือเองอ่ะ มีฝุ่นละอองสูง ลองไปถามคนที่เก็บเห็ดถอบหรือหาของป่าเนาะ หรือว่าผักหวานเงี้ย ผมว่าเขามีกระบวนการและวิธีการที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเผาเนาะเพราะว่าประเด็นสำคัญในการเผาก็คือการไล่สัตว์ป่าที่มีพิษ การที่แบบ คือให้เข้าป่าได้ง่ายขึ้นน่ะแต่ผมว่าปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปได้มากขึ้นถามคนบางกลุ่มบางส่วนที่เขาไปหาของป่าจริงๆเขาก็บอกไม่ได้เผานะเพราะเขาก็มองว่า คนเราเขาก็มีผลกระทบเขาก็มีจิตสำนึกในด้านของการหาอาหารป่าเนาะยังไงก็ ฝากไว้นะครับวันนี้อยู่ประมาณ38ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร